ก็สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนชาวเกษตรกรทุกคน ผม jam aromdee นะครับ ก็เป็นชาวสวนโดยแท้จริง ไม่ได้เป็นนักวิชาการหรือเรียนจบด็อกเตอร์อะไรมาแต่ว่าทำนาทำสวนทำไร่เหมือนกับทุกๆคน ถามถึงว่าทำไมถึงได้พยายามที่จะรวมกลุ่มเกษตรกร โดยเฉพาะผู้ปลูกกล้วยคาเวนดิชให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ถามว่าหวังสูงหวังใหญ่ไหม ก็อยากให้มีครบทั้ง 70 กว่าจังหวัดของประเทศไทยนี่ครับ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ก้าวแรกเนี่ยถ้ามันเป็นไปได้ก็ขอสัก 5 หรือ 10 จังหวัดที่จะสามารถรวบรวมผู้ปลูกได้จังหวัดละสัก 5 ไร่หรือ 10 ไร่ก็ถือว่าเกินความสามารถที่จะเอื้อมแล้ว แต่ถ้ามันสำเร็จมันจะเป็นก้าวแรก ก้าวแรกที่จะมีศักยภาพในการต่อรอง ก้าวแรกที่เราจะเพิ่มผลผลิตขึ้นมาในกลุ่ม เพื่อที่จะสร้างความแข็งแกร่ง และก็สร้างศักยภาพในการต่อรองราคา ก็ไม่รู้จะฝันเยอะเกินไปหรือเปล่านะ ถ้าเราสามารถรวมกลุ่มกันได้เนี่ย ราคาเราจะไม่มีปัญหา ตลาดเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการจัดจำหน่ายเรื่องการขาย แต่กล้วยหอมคาเวนดิชจะเป็นกล้วยหอมที่มีการแทรกแซงอยู่พอสมควร สำหรับพวกเกษตรพันธสัญญาที่ไปสัญญาว่าโลละ 5 บาท 6 บาท ผมกำลังจะตั้งคำถามว่าในขณะที่ราคาปัจจุบันมันอยู่ที่ 14 ถึง 16 หรือ 18 บาท อีก 10 กว่าบาทเนี่ยคุณเอาไปไว้ตรงไหนเข้ากระเป๋าใคร ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าชาวสวนตัวจริงจะต้องออกมารวมกลุ่มกันนะครับ เพื่อดึงส่วนนี้กลับมาเป็นผลประโยชน์มาเป็นรายได้ของเรา ไม่ใช่ให้เขามากินหัวคิวแบบนี้ ก็อยากจะฝากถึงชาวสวนนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ ใครมีตัวตั้งตัวตี ใครมีตัวแทนอยู่ที่จังหวัดไหนที่พอจะมีศักยภาพ อยากให้ออกมาแสดงตัวครับ แล้วถ้าได้ฟังคลิปนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชักชวนพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนที่อยากจะปลดแอกนะครับ อยากจะมีความเป็นอิสระในการทำงาน ผม jam aromdee คนนี้นะครับที่จะช่วยกันพาย เพราะผมก็เป็นชาวสวนแล้วก็ปลูกกล้วยเหมือนกัน เอาราคาที่หายไปเข้ากระเป๋าของพวกใส่สูทกลับมาเป็นรายได้ของพวกเราครับ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าถ้ารวมกลุ่มกันได้ขอให้เสนอชื่อกันขึ้นมา แล้วถามว่าถ้าไม่เข้าใจเราจะไปพร้อมพ่อค้า ถ้าไม่มั่นใจ เรามีพ่อค้าที่พอจะช่วยเหลือกันได้ วันนี้ขอให้คลิปนี้เป็นก้าวแรกของการชักชวนพ่อแม่พี่น้องเข้ามารวมกลุ่มสำหรับผู้ปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชกันนะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะอธิบายเรื่องราวต่างๆ อีกมากมาย วันนี้เพียงแต่ว่าถ้าท่านสมัครใจเข้ามารวมกลุ่มกันเราก็ add ไลน์เข้ามา add เฟซเข้ามาครับมาคุยกัน ก็วันนี้คงจะมีคลิปสั้นๆ ตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะสบายเหมือนกัน ที่จริงว่าจะอัดคลิปยาวแค่นี้ เรื่องการตลาดเรื่องอะไร แต่วันนี้ถือว่าเอาคลิปนี้เป็นการชักชวนพ่อแม่พี่น้องร่วมงานกันแบบเกษตรกรนะครับ ไม่ใช่ร่วมงานกันแบบกินหัวคิว เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้คลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความร่วมมือของเกษตรกรตัวจริงครับ สวัสดีครับ